สวัสดีค่ะ น้าดามากิน มาม่า น้องบอล TAWAN ช่องบอล TAWAN คิด challenge นี้ขึ้นมา กินมาม่าเผ็ดคูณ4แต่น้าดามีแค่เผ็ดคูณ2น้าดาก็เลยเอานี่มาพลิก ไม่รู้ว่าจะกินได้แค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน อุ้ยกลัว กินนมรองท้องก่อน เคลือบกระเพาะก่อนแล้วก็มีแตงโมกับองุ่นมีองุ่นอยู่นิดนึง กินนมก่อนนะ มา ใส่เผ็ดกันเลย ไอ้นี่จานนะ ไอ้ ขนาดไหนเนี่ยอุ้ยลืม เดี๋ยวนะทุกคน ลืมนาฬิกา โอเคใส่ลงไป แล้วก็พริกนี้เผ็ดมากมาก ได้ไหมอะ นี่คูณ4ไหมพี่น้อง เนี่ยคูณ4ไหมอย่างนี้ ฮะ พอเลยนะ ไอ ไม่ต้องดูหน้าก็ได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพอเริ่มเลยเดี๋ยวกดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอช้อนด้วยแล้วกันเอามา กดตรงไหนกดได้ยัง ไม่กดดิขอช้อนอันหนึ่ง มองเห็นกันไหม อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ใช่ไหมทุกคน นาดาจะเริ่มเลย โอ้ ถ้ากินไม่หมดอย่าว่ากันนะน้อง เอาละเริ่มเลยนะ กดแล้วไปเลย อุ้ย ไม่เอาเลยดีกว่า ไม่ไปแล้ว โอ้ยพี่น้องปากเจอแล้ว ไม่ไปแล้วเนี่ย พอได้ไหมอ่ะ โอ้ย เผ็ดขี้หูเต้นในระบำ ไว้ตายกำ ไป3 นาทีแล้ว อุ้ยไม่เอาละ แสบท้อง ไม่เอาเลยนะ ยอมแพ้ ยังไม่ปิดก่อนเลยวะ ก็ยังไม่หมด เอา อันดาขอยอมแพ้ใน5 นาที แล้วก็ไม่หมดด้วย3 นาที 50 ว่า เดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำ น้องบอลเทวันว่า บอกอุ้มก็ตามมากับบอล แล้วช่องแม่เพชรก็บอกว่าจะกิน เฮ้ยบนจะตายดูปาก4 นาทีครึ่ง อาดาจะปิด5 นาที จะกี่นาทีก็แล้วแต่เราแพ้ไปแล้วไป ขอโทษที่ซอกมก หรือว่าขอโทษที่สกปรก โอ้ย5 นาทีกว่าแล้ว เฮ้ยปิดตรงไหนวะ โอเคทุกคน5 นาที ดู เหลือ อร่อยอ่ะเอามากิน แค่คูณ2ก็น่าจะแย่อยู่แล้วน้องบอล อย่าทำร้ายกระเพาะมันสิ บ๊ายบาย รู้ไหมว่าทำไมนาดากินแตงโมอย่างนี้นี่นาดาไม่ผ่า แตงโมแช่เย็นพี่น้อง ปากมันเจอ เดี๋ยวนะ รักษาปากได้ดี อันนี้หายแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะดาด้วย ยอมแพ้ค่ะ5 นาทีบ๊ายบาย